ค่ะก็สวัสดีนะคะ ดิฉันจิราลักษณ์จันกระจายนะคะ หัวหน้าแผนกสื่อสารการตลาดโรงพยาบาลลานนาค่ะ วันนี้ก็จะขอเรียนชี้แจงนะคะ เรื่องของการให้บริการวัคซีนซิโนฟาร์มนะคะว่าในตอนนี้เนี่ยโรงพยาบาลลานนานะเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ที่ขึ้นทะเบียนเป็นสถานบริการรับฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มนะคะ แบบมีค่าบริการนะคะกับราชวิทยาลัยค่ะซึ่งตอนในระยะแรกนี้นะคะ โดยวันแรกนี้นะคะที่เราให้บริการเนี่ยจะเป็นกลุ่มของหน่วยงานบริษัทองค์กรนะคะ ที่ได้ยื่นความประสงค์ขอรับจัดสรรวัคซีนจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มาแล้วนะคะ และเลือกโรงพยาบาลลานนาเป็นหน่วยฉีดวัคซีนค่ะ ซึ่งในกระบวนการขั้นตอนเนี่ยเมื่อหลังจากที่สถานองค์กรหน่วยงานสถานประกอบการที่ได้รับการจัดสรรวัคซีนจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์แล้วนี้ ก็จะเลือกโรงพยาบาลลานนาเป็นสถานค่ะบริการฉีดวัคซีนของหน่วยงานนั้นนะคะ แล้วเราจะมีการลงนามสามฝ่ายนะคะ ทั้งทางสถานประกอบการนะคะ โรงพยาบาลลานนาและราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เมื่อมีการลงนามครบถ้วนทั้งสามฝ่ายแล้วนะคะ วัคซีนจะถูกจัดส่งนะคะ ตรงมาที่โรงพยาบาลลานนานะคะ หรือโรงพยาบาลที่ท่านเลือกเป็นหน่วยฉีดวัคซีนของท่านนะคะ และทางโรงพยาบาลลานนานะคะ ก็จะเมื่อวัคซีนเข้ามาถึงเราก็จะมีการเรียกนะคะแบบว่าประสานงานเพื่อที่จะเข้ามารับการฉีดวัคซีนตามคิวต่อไป ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะของการให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มโดยโรงพยาบาลลานนาขอแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าในขณะนี้เนี่ยยังไม่ถึงรอบการให้บริการประชาชนแต่อย่างใดนะคะ และไม่มีการจำหน่ายวัคซีนที่โรงพยาบาลลานนาแต่อย่างใดนะคะสำหรับประชาชนทั่วไปนะคะที่หากมีความประสงค์นะคะ อยากจะได้วัคซีนซิโนฟาร์มนะคะ ก็ต้องติดตามในเพจนะคะ หรือ เฟซบุ๊ก นะคะของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ค่ะ หรือไม่ก็ติดตามทางเพจโรงพยาบาลลานนานะคะ ซึ่งเราจะมีการอัพข่าวสารให้ทราบเป็นระยะระยะอยู่ตลอดเวลาค่ะ แล้วในส่วนของการให้บริการนะคะ ฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลลานนานี้นอกจากจะให้บริการซิโนฟาร์มแล้วนะคะ โรงพยาบาลลานนายังเป็นหน่วยฉีดที่ให้บริการวัคซีนนะคะ เอ่อของรัฐบาลนะคะ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราให้บริการวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะคะสำหรับท่านที่เลือกฉีดวัคซีนที่หน่วยฉีดโรงพยาบาลลานนาผ่านทางแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีทั้งซิโนแวคและแอสตราเซเนกานะคะ รวมศักยภาพของการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดของโรงพยาบาลลานนาตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่วันละ สามร้อยห้าสิบ คนต่อวัน